แม่นะเจ๊มณีปังมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากรอทุกปู่เดี๋ยวรอตอนห้าโมงเย็นรอทุกปู่เดี๋ยวรอตอนห้าโมงเย็นจ้ะแม่แม่นะคะทุกคนขาสำหรับวันนี้นะแม่ใครไม่ทันอะไรบอกเจ๊มณีมานะคะทุกคนขาใครมาไม่ทันใบเต็มแคปใบเต็มจ้ะแม่แม่ ใครไม่ทันใบเต็มแคปใบเต็มจ้ะแม่แม่วันนี้ชอบห้าจ้ะแม่แม่จ๋าสำหรับนะคะตำมะละกอแซ่บๆสำหรับตำมะละกอแซ่บๆเจ๊มณีชอบห้าจากวันนี้นะแม่นะแล้วนะคะแม่แม่ดันห้าขึ้นมาเลยจ้ะแม่สำหรับขนมทอ่าสำหรับตำมะละกอแซ่บสำหรับตำมะละกอแซ่บแคปแล้วดันห้าจ้ะแม่แม่ใครจะเข้ากลุ่มฟรีเจ๊มณีวันนี้รีบกดทักเข้ามาเลยจ้ะแม่แม่จ๋าใครดูอยู่หน้าเพจกดลิงก์ด้านล่างทักแชทจ้ะแม่แม่ใครดูอยู่หน้า TikTok กดรูปโปรไฟล์กดภาษาอังกฤษหน้าโปรไฟล์ทักเลยจ้ะแม่แม่รีบกดตามกันเข้ามาให้ไวนะจ๊ะแม่แม่จ๋าเจ๊รีบกดทักแชทหาเจ๊มณีเด้อเจ๊มณีรอทุกคนอยู่นะแม่แม่นะนะทุกคนขาสำหรับเมล็ดเดียวจ้ะแม่แม่ สำหรับเมล็ดเดียววันนี้จ้ะแม่แม่จ๋าแคปแล้วดันศูนย์จ้ะแม่แม่แคปแล้วดันศูนย์จ้ะแม่แม่จ๋าใครอยากจะเข้ากลุ่มเจ๊มณีวันนี้รีบตามมานะแม่เจ๊มณีพาเข้าบ้านเจ๊มณีทุกคนเลยใครอยากจะไปอยู่บ้านเดียวกันเข้ามาเลยจ้ะแม่แม่ใครอยากจะไปอยู่บ้านเดียวกันตามเจ๊มณีมาเลยจ้ะแม่แม่จ๋าเจ๊มณีพาเข้าบ้านทุกคนแน่นอนใครอยากจะไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะแม่รีบตามเจ๊มณีมาเลยจ้ะแม่แคปแล้วดันศูนย์จ้ะแม่แม่เมล็ดเดียววันนี้เมล็ดเดียววันนี้นะจ๊ะที่รักจ๋าเล่นหกอย่าลืมเล่นเก้าเล่นเก้าอย่าลืมเล่นหกอันนี้เจ๊มณีบอกตลอดเลยนะเล่นหกอย่าลืมเล่นเก้าเล่นเก้าอย่าลืมเล่นหกเจ๊มณีบอกตลอดเลยนะแม่แม่นะ